ว ตัดเป็นสองแถวลูกเข้าไปเป็นสองแถวนะ ไปเลยไปเลย
เราจะเดินทางไกลแล้วเหรอ
โอ้ย ใส่เอาหัวกันนะ หายแล้วหายแล้ว อ้ายชีวิตลูกเสือสี่ทับหนึ่งเอาเดินทางไกลอันยอง อันยองไม่ยิ้มเลยอันยอง
ไม่ตกเบียด
เฮ้ย เอาเดินมาเดินมาเดินมา ลูกเสือเดินรีบเดิน อย่าช้ากว่าครูอย่าช้ากว่าครู อย่าช้ากว่าครูนะ อย่าช้ากว่าครูนะ โอเคครับได้ครับขอบคุณครับ บอกแล้วเว้ยไป
สวัสดีค่ะ
ไป ดูหน้าเอยา เฮ้ยทำได้มันเข้มแข็งหน่อย
แดงจะตื่นยังไงเนี่ย แบกหนูขึ้นหลังเลยแม่เจ็บหลังยังไม่แบบนั้นอ่ะ เอาถ่ายวิดีโอเหรอเนี่ย เพิ่งเห็นทำไมควายควายมันยืนแบบนั้นอ่ะ
ถ่ายวิดีโอ เอาถ่ายวิดีโอโอ้ทักทายเพื่อนข้าง ทักทายเพื่อนข้าง อันซินฮัลโหลไปหรอก ทำไม ยิ้ม
ไม่ได้
ยิ้มหันมายิ้ม มากับครูปุ้ยนะคะ สังเกตสีปากคว่ำนะคะไม่ไหวแล้ว ซีดแล้วซีดอีก เรียนดูเรียนดูมีลม